สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน EP ที่ 9 ฟังกันไม่นานครับแค่ 5 นาที เพราะนี่คือฟังเพลินๆไม่เกิน 5 นาที เรื่องราวของเทคนิคการสอนครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งใน EP นี้ครับ ใน EP ที่ 6 4 เทคนิคไปเรียบร้อยแล้ว
Think Break Grab Volunteer Pass the Pointer Word of the Day และ Recall Summarize Question Connect
อาจารย์อย่าลืมนะครับว่าเทคนิคการสอนเป็นเรื่องเล็กๆทำให้ห้องเรียนสมบูรณ์มากขึ้น
Comment
เทคนิคที่ 1 pass the chalk แต่จริงๆแล้วเราใช้ไวท์บอร์ด อาจารย์ก็เปลี่ยนจากชอล์กเป็นไวท์บอร์ด ผมจะเปลี่ยนจากชอล์กและไวท์บอร์ดเป็นตุ๊กตาวูดดี้ครับ อาจารย์เตรียมคำถามเอาไว้ครับ ที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่สอน ส่งตุ๊กตานี้ครับ ไปให้กับนักเรียนคนแรกได้ไปแล้วเขามีหน้าที่ที่จะต้องตอบคำถาม หลังจากนั้นเขาก็จะส่งตุ๊กตาวูดดี้ตัวนี้ไปให้กับเพื่อนคนต่อไป ที่เขาอยากจะส่งไปให้ นี่คือเทคนิค Pass the Chalk ครับสำหรับการตั้งคำถามแบบ Q และ A ให้มันมีสีสันมากขึ้น เทคนิคที่ 2 Pass the Dart ก็คล้ายๆกับ Pass the Chalk เมื่อสักครู่นี้แหละครับ เพียงแต่ว่าอาจารย์เปลี่ยนจากตุ๊กตาที่จะส่งให้ เปลี่ยนมาเป็นรายชื่อของนักศึกษาทุกคนที่อยู่ในห้องครับ เขียนรายชื่อนักศึกษาไว้แล้วติดไว้บนไวท์บอร์ด เขาจะรู้ทันทีเลยครับว่าคำถามต่อไปจะเป็นคำถามของใคร ชื่อนักศึกษาของอาจารย์ก็อาจจะมีชื่อน้องเจน น้องนุ่น น้องโบ พี่ตู่ พี่ป้อมอยู่ครับ
หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจนลันลันลาลันลันลันลาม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 าออกมาเต้น
เรียงไว้ครับไม่เป็นไรครับ เขาจะได้รู้ว่าเขาจะเป็นคนตอบคำถามคนต่อไป อาจารย์อาจจะเสริมเทคนิคตรงนี้นิดหนึ่งว่า เราอาจจะสลับชื่อของนักศึกษาได้ตามเงื่อนไขที่อาจารย์ตั้งไว้ครับ มันจะลุ้นมากขึ้นครับ ว่าใครจะมาเป็นคนตอบคำถามคนต่อไป เทคนิคที่ 3 ของวันนี้ อาจารย์เอาไว้ใช้ตอนจะจบคลาสเรียนครับ เราเรียกมันว่า one minute paper one minute paper ก็คือให้นักศึกษานั้นได้เขียนสิ่งที่เขาเข้าใจแล้วเรียนรู้ได้ดีที่สุดในวันนั้นเงื่อนไขของสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนรู้ในวันนั้นคือ เขาจะต้องเรียนรู้ในสิ่งที่นำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วย เทคนิคที่ 4 ของวันนี้ครับ Muddiest Point คล้ายๆกันกับ one minute paper เมื่อสักครู่ครับ เพียงแต่ว่ากลับด้านกันนิดหน่อย one minute paper เราใช้มันสำหรับถามหาสิ่งที่นักศึกษาได้เรียนรู้ ส่วน Muddiest Point ใช้สำหรับการถามหาสิ่งที่เขาสับสนในการเรียนวันนี้ครับ อาจารย์จะได้2 paper กลับมาหลังจากการสอนในชั้นเรียน เราจะเอา2 paper นี้ไปทำสิ่งที่เรียกว่า Misconceptual Check เราจะใช้สำหรับการตรวจสอบความเข้าใจ และความสับสน ความเข้าใจผิดของนักศึกษาในแต่ละสัปดาห์ครับ เทคนิคสุดท้ายเราเรียกว่า Whiteboard Capture อาจารย์นำเอา One Minute Paper กับ Muddiest Point ที่ได้รับมาจากนักศึกษาในวันนั้น ขึ้นไปแปะไว้บนกระดานไวท์บอร์ดครับ เสร็จแล้วใช้สมาร์ทโฟนของเรานี่แหละ ถ่ายรูปภาพรวมทั้งหมดไว้ อย่าลืมนะครับ เขียนวันเดือนปีที่เราทำสองสิ่งนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นหลักฐานส่งเข้าไปที่ LMS ของมหาวิทยาลัยครับ เราจะได้เรียนรู้ว่าในแต่ละสัปดาห์นักศึกษาเรียนรู้และมีความสับสนเรื่องอะไร เพื่อกลับไปทบทวนตัวเองนี่นะครับจะทำให้เทคนิคการสอนของอาจารย์ในด้าน Q&A และการตรวจสอบเรียนรู้ของพวกเขามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ฟังเพลินๆไม่เกิน 5 นาที